เจ เค โน สวัสดีค่ะ บ้านสวนทุเรียนนะคะ ไว้สำหรับพักผ่อนยามเกษียณนะคะ ไว้อยู่อาศัยก็สบายค่ะ บ้านสวนบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ แปลงนี้มีกล้องวงจรปิด สี่ ตัวค่ะ มีแอร์ หนึ่ง ตัวนะคะ พร้อมบ้าน หนึ่ง หลังค่ะ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ และสวนทุเรียน พื้นที่ขนาด หนึ่ง ไร่ สาม งาน สิบหก ตารางวาค่ะ ยื่นกู้ธนาคารได้นะคะ ต้นทุเรียนรวมทั้งหมดมี ห้าสิบหก ต้น ให้ผลผลิตแล้ว ยี่สิบ ต้นค่ะ อยู่ติดถนนสาธารณประโยชน์ สอง ด้านนะคะ เป็นถนนคอนกรีตด้วยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น อยู่แถวไฟแดงแยกเขาดิน ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท ต่อรองกันได้นะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงฟรีค่าโอนค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือท่านต้องการนัดชมแปลงจริงนะคะ สามารถติดต่อทักโดยตรงได้เลยนะคะ เจ เค โน ใส่ช่องทางการติดต่อให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ